ไปไหนลูก ไปหาน้องอองฟองเหรอ มานี่เร็ว ยังพิง ตอนนี้พบเด็กสองคนอยู่บนถนนนะคะ เพียงพิงเที่ยวไกลแล้วนะเนี่ย เที่ยวคนเดียวด้วย ป๊าป๊า
อ่า
ลูกไปนู่นแล้ว
โอเคจะถึงแล้วลูกอีกหน่อยเดียว
ยังพิง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเค เดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อน
เพียงพิงจะกลับมาไหมลูก ตัดสินใจไปต่อค่ะทุกคน เพียงพิง แม่ไม่ได้อาบน้ำเลย วิ่งกลับมาแล้ว วิ่งกลับมาทำไม เพียงพิง โอเคเราน่าจะต้องไปตามเขากลับมานะคะทุกคน เฮ้ยมาแล้ว เพียงพิงเร็ว <laughs> มาเร็วลูก เพียงพิง มาเร็ว มาเร็ว โอเค ดูแล้วถ้าจะนาน มานี่เร็วลูกมา โอเค มานี่มาลูก มาไหมไม่ได้อาบน้ำเลย เฮ้ยระวังน้ำระวังน้ำ ระวังน้ำนะคะ ระวังน้ำเออเหยียบไปเลยเดินหลบสิลูก เดินหลบน้ำ เพียงพิง <laughs> แหละ มันเปื้อน <laughs> เวียงพิง บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย